อันนี้ เขาเรียกว่าดนตรี soul หรือดนตรี funky แต่ถ้ามันเป็น เพลงที่มันเป็น ก็เดี๋ยวเยอะๆทีนี้เราจะแยกประเภทยังไงว่า เพลงแบบนี้มันคืออะไรถูกปะในความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมครับเพลงแบบนี้มันมันคือจัดอยู่ในประเภทไหน
คือหมายความว่าประมาณว่าสมมติ funky เนี่ยอยากรู้ว่าตรงไหนว่าตีแล้วมันคือ funky อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อันนี้
อย่างนี้ยากไหมครับหรือว่า
ถามยากนะแต่ว่าตอบได้คือคือพยายามเข้าใจด้วยว่า ที่ตอบได้คือ ดนตรี funky ดนตรี soul จะเกิดขึ้นในโอ้โหประวัติศาสตร์อีกแล้ว คือดนตรีมันเป็นอย่างนี้ ดนตรี soul ดนตรีฟังก์มันจะเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ดนตรีแล้วมันก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ พอ ยุคแรกที่ดนตรีเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาจาก คนผิวดำ เรียกดนตรีประเภทนี้ว่าดนตรี soul ดนตรี soul ซึ่ง ใครอะ เจมส์บราวน์ รู้จักเจมส์บราวน์ไหมครับ รู้จักปะรู้จักเจมส์บราวน์ไหมอันนี้เป็น soul เป็น soul แล้วทีนี้เนี่ยยุคนั้นอ่ะถ้าดนตรีที่เกิดจากยุคนั้นอ่ะเขาจะเรียกดนตรี soul หมดเลย สตีวีวันเดอร์ชุดแรกๆอัลกรีนชุดแรกๆหรือว่าแบบ โมทาวอ่ะอันนั้นเป็นดนตรี soul ครับเขาเรียกอาริต้าแฟรงกิน อันนั้นเป็น soul เลยเป็น soul มากๆเลย soul ที่มันเป็น โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยกตัวอย่างมาดูเลย ประมาณแบบนี้ก็เป็น soul beat แบบนี้ในยุคนั้นอ่ะเขาเรียกดนตรีแบบนี้ว่าดนตรี soul พอถึงมายุคหนึ่งคนขาวเอาดนตรี soul ของคนดำขึ้นมาเปลี่ยนชื่อ เรียกดนตรีประเภทนี้ว่าดนตรี funky นะมันเป็นเรื่องของยุคสมัยนะ อันนี้ต้องไปรู้ให้ได้ มันเป็นเรื่องของยุคสมัยดนตรี soul โจถูกคนขาวเอาขึ้นมาแล้วคนดำเรียกดนตรีของคนขาวว่าดนตรี funky funky ไม่ได้ถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคนขาวนะครับคนดำเป็นคนตั้งชื่อให้ ในความหมายของคนดำคือเป็นดนตรีที่แบบ ขี้ขโมย นึกออกไหมแต่ก่อนเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วครับ ดนตรีขี้ขโมยพวกแบบ เอาภาษาชาวบ้านดนตรีขี้เหม็นอะไรเงี้ยไม่เข้าท่าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเขาก็จะฉกกันไปฉกกันมาอย่างเงี้ยครับจนยุคหนึ่งดนตรี funky เริ่ม มีมีมีบทบาทมากขึ้น คนดำก็เอากลับไปกลายเป็นดนตรีที่มันเป็น Earth Wind and Fire นั่นยุคนั้นนะครับคนดำเริ่มเอากลับไป แล้วคนขาวก็กลับมากลายเป็นดนตรีดิสโก้ คือยุคสมัยมันจะคาบเกี่ยวกันอย่างเงี้ย คาบเกี่ยวอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องต้องรู้ให้ได้ว่าดนตรีแบบนี้ sound แบบนี้ คือ ดนตรีที่เกิดขึ้นใน ปีพศไหนควรจะเป็นควรจะเรียกมันว่าอะไร ขึ้นอยู่กับการฟัง sound ด้วย นะครับ แต่ทุกวันนี้คนนิยมทำดนตรี soul funk แล้วทำ sound ให้เหมือนโบราณ เริ่มมีเยอะมากขึ้น เพราะว่าดนตรีพวกนั้นมันดนตรีที่แบบ มันมีเสน่ห์มาก ครับ คือตอบได้ประมาณนี้
ขอบคุณครับขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
อีกหนึ่งคำถามนะครับ
ได้ครับ
เวลาเหยียบแพดครับขาซ้ายเวลาตีต้องเหยียบหนาหรือว่าเหยียบแรงเหยียบเบาขนาดไหนครับถึงจะออกมาเป็นฟัง
อ๋อ โอเค วิธีการเหยียบ ของผมนะครับ เอาของผมก่อนแล้วกัน ผมจะอ้าเนี่ย ค่อนข้างเยอะ แล้วจะเหยียบใช้วิธี กระแทกเท้าลงไป ใช้ส้นกระแทกมันจะไม่เหยียบแบบขาติดแล้วก็เอาข้างหน้าอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันไม่กระชับ แต่ผมจะเหยียบอย่างเงี้ยยกขาแล้วก็ทิ้งลงไป เห็นไหมครับ เดินมาตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม เนี่ยอย่างเงี้ย นะแต่บางคนถ้าเหยียบขย่งอย่างเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่า มันจะเมื่อย ใช่ครับ วางเท้าลงไปปกติเลยครับ เหมือนเราเหยียบกระเดื่องแค่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะทำอะไร ลองลอง อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกเพลงเป็นเพลงสั้นๆนะครับ ผมจะเล่นให้ดูอีกเพลงเป็นเพลงสั้นๆ ไม่ไม่ยาวมาก ระหว่างนี้ก็นึกคำถามไว้นะครับ เพราะว่า โอ้โห <laughs> โอเค
<laughs>